สวัสดีครับ Prime Unicorn นะครับ วันนี้ก็ จะ จัดทำ เรื่องแผนของ Prime Reflect เป็น EP ที่ 4 นะครับ สำหรับทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็ รู้จักกันกับพวกแพลตฟอร์มต่างๆ กันเยอะแยะเลยนะครับ ใครที่ ใช้โซเชียลมีเดียอยู่ก็ คงจะหลงไหลอยู่ในแพลตฟอร์ม ต่างๆ เช่น Facebook นะครับ YouTube นะครับ อันนี้แน่นอนเลย สองแพลตฟอร์มนี้ ชอบกันมากนะครับ เล่นกันอยู่เป็นประจำนะครับ ทีนี้ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ แพลตฟอร์มนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่นแพลตฟอร์มของเรื่องการเงินนะครับ Bitkub มั่งนะครับ โอ้เยอะไปหมดเลยครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอาหารนะครับ แพลตฟอร์มการท่องเที่ยวนะแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการศึกษา แพลตฟอร์มเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยนะครับ หาหมอนะครับ แพลตฟอร์มเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์ม เยอะมากครับ เยอะเยอะเยอะแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมา ทำความเข้าใจในเรื่อง ชีวิตของคนเราก่อนนะครับ มีคำกล่าวว่า 6 สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นก็คือ 1 การทำสมาธินะครับ อันนี้เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยมากเลยการทำสมาธิ จะทำให้เรา มีจิตที่สงบนิ่งนะครับ แล้วก็ได้มี ความรู้ได้มี วิธีการที่จะทำความเข้าใจอะไรต่างๆได้เยอะนะครับ 2 การอ่านหนังสือนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่านหนังสือก็ทำให้เรามีความรู้ เยอะขึ้นนะครับ ความรู้สึกขอบคุณ อันนี้ก็มาจากพลังเนรมิตนะครับ ถ้าเรารู้สึกขอบคุณอะไรนะครับ สิ่งนั้นก็จะตามมานะครับ การดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ การโฟกัสเรื่องงานนะครับ แล้วก็การเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะครับ ในเรื่องของPrime Reflect นะครับ Prime Reflect เป็นแพลตฟอร์มที่จะ สร้างรายได้ให้เรานะครับ เรามาดูแผนของ Prime Reflect นะครับ Prime Reflect คืออะไรนะครับ Prime Reflect เป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะแบบกระจายอำนาจ นะครับ กระจายอำนาจก็คือ Decentralize นะครับไม่มีการจะมาควบคุมเอาไว้นะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นบน Binance Smart Chain นะครับ พร้อมกับแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วก็สูงมากนะครับ กระจายอำนาจทั้งหมดแบบ peer to peer นะครับ ก็คือไม่ผ่านคนกลางนะครับ ตรงไปเลยนะครับ แพลตฟอร์มกระจายอำนาจได้ 100% นะครับ ของค่าคอมมิชชั่นนะครับ ระหว่างสมาชิกในชุมชนนะครับ เราจะได้รายได้ 100% เลยนะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับเป็นสิ่งที่เรานำมาใช้ในเรื่องของการทำแพลตฟอร์มนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของBinance นะครับ Binance คืออะไรนะครับ Binance ก็เป็นเว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ Prime Reflex จะใช้ Binance USD หรือว่า BUSD สำหรับทำธุรกรรมทั้งหมดบน Binance นะครับBinance USD เนี่ยเป็นเหรียญที่มีเสถียรภาพสูงนะครับ มีค่าเท่ากับ1ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับตรึงไว้ที่ราคานี้เลยนะครับ นักพัฒนาของ Prime Reflex ได้สร้างผลตอบแทนที่ ซับซ้อนน้อยนะครับ ผลตอบแทนสูงนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับธุรกิจ นะครับ สร้างขึ้นโดยอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ร่วมกับผู้ที่ชื่นชอบการเข้ารหัสลับนะครับBinance นะครับ Binance คืออะไรทำไมถึงเติบโตมากมายเหลือเกินถึง 300%ช่วงนี้ก็อาจจะเติบโตมากกว่านี้อีกนะครับ Binance ก็เป็นเว็บเทรดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับBinance เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากชายชาวจีน เชื้อสายจีนนะครับ ที่อพยพมาอยู่แคนาดานะครับ จากนั้นจนเขาเป็นมหาเศรษฐีของโลกนะครับ ระดับ 60,000 ล้านเลยครับ เป็นเจ้าของนะครับ ค่าของ Binance นะครับ ค่าของเหรียญที่อยู่บน Binance 1 BUSD เท่ากับ 1 USD นะครับ Prime Reflex เนี่ยเป็นเครื่องมือการสร้างคริปโตที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน อะไรทำให้ Prime Reflex เป็นแผนการจ่ายผลตอบแทนที่แยบยลนะครับ มันถูกรวมเข้ากับ Smart Contract นะบนพื้นฐานของบล็อกเชนรุ่นใหม่นะครับ Prime Reflex นะครับนำเสนอ รูปแบบของแผนค่าตอบแทนเป็นสัญญาอัจฉริยะนะครับ ความท้าทายที่ Prime Reflex เอาชนะได้ก็คือความมีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็การยอมรับของ Binance นะครับ ซึ่งBinance USD นะครับเป็นเหรียญที่มีเสถียรภาพมากนะครับ เราเอามาใช้ใน แพลตฟอร์ม Prime Reflex ของเรานะครับ จะต้องมีการยอมรับจาก เว็บเทรด Binance ก่อนนะครับ แผน ของ Prime Reflex จะมีอยู่ 3 แผนด้วยกันนะครับ แผนแรกก็จะเป็นแผน Rundown แผนที่ 2 ก็จะเป็นแผน Standard Standard Reflex นะครับ แล้วก็แผนที่ 3 ก็จะเป็นแผน Prime Reflex นะครับ แผน Rundown เป็นแผนที่ให้รายได้มากที่สุดนะครับ โดยจะมีการแนะนำต่อกันเป็นชั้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 นไปนะครับ การแนะนำโดยตรงนะครับ เราจะได้ทั้งหมด 50% เลยนะครับ 50% ของ จำนวนเงินที่ ทีมงานของท่านที่แนะนำเนี่ยเขา ได้ซื้อแพลตฟอร์มไปนะครับก็คือ30เหรียญเราก็จะได้15เหรียญเลยนะครับ ทันทีเลยนะครับหลังจากมีการ smart เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ คนต่อไปนะครับชั้นที่1เมื่อเราแนะนำชั้นที่1มาแล้วเนี่ย เราได้ 50% นะครับเราแนะนำเท่าไหร่ก็ได้นะครับแนะนำมากยิ่งได้มากนะครับแนะนำ2คนก็ได้30 BUSD แนะนำ3คนก็ได้45 BUSD แนะนำเป็น10เป็น100เป็นพันก็ได้นะครับ หลังจากที่เราแนะนำชั้นที่1แล้วชั้นที่2ก็ชั้นที่1ก็จะแนะนำชั้นที่2ชั้นที่2ก็จะแนะนำชั้นที่3ไปเรื่อยๆนะครับ ใน ทั้งหมด11ชั้นหลังจากที่เราแนะนำ ไปแล้วเนี่ยนะครับ ชั้นที่2ถึงชั้นที่11เนี่ยเราจะได้รายได้อีกชั้นละ 5% เพราะฉะนั้นชั้นที่2ถึงชั้นที่11เนี่ยรวมกันแล้วก็จะเป็น 50% สรุปแล้วเราก็คือได้ชั้นแรก 50% แล้วก็ชั้นที่2ถึงชั้นที่11ได้อีกชั้นละ 5% รวมแล้วเราก็ได้ 100% เลยนะครับ ไม่มีการหักไปไหนนะครับรายได้จะได้เต็ม 100% เลยนะครับ แต่มันจะมี ข้อแม้อยู่ว่าคุณจะต้องแนะนำให้ได้2คนขึ้นไปนะครับถึงจะปลดล็อกรายได้ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณแนะนำในตรีในโทนะ แนะนำ2คนนี้นะครับ คุณก็จะปลดล็อกแล้วละครับก็จะมีรายได้30 BUSD นะครับ ก็นำ30 BUSD เนี่ยอัพเข้าไปในแผน Standard Reflex เลยนะครับเข้าไปในกล่องซึ่งกล่องแรก ก็30 BUSD นะครับเข้าไปในกล่องแต่ละกล่องเรียกว่า กล่อง รับรายได้นะครับกล่องรายได้นะครับ เมื่อคุณแนะนำทั้งหมด3คนอย่างนี้นะครับคุณก็จะมีรายได้45 BUSD นะครับ ก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเข้ากล่องไปนะครับ ในตรีในโทในเอกก็แนะนำต่อไปนะครับคนละ3คน3คนอย่างนี้นะครับ ก็เราก็เข้ากล่องไปเรื่อยๆมาดู จำนวนชั้นนะครับ ชั้นที่1เราแนะนำ3คน เราจะมีคะแนนจากการแนะนำก็คือคนละ10คะแนนก็คือได้30คะแนนนะครับ30คะแนน ชั้นที่2ถึงชั้นที่11เนี่ยเขาแนะนำไป จากคนที่ชั้นที่1เนี่ยครับแนะนำไปเนี่ย เราจะได้1คะแนนนะครับ1คะแนน1คะแนนนะครับ และแล้วก็เราก็จะได้ รายได้ 1.5 BUSD นะครับ มันก็ทำให้เกิดรายได้เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ทีนี้แต่ละคนก็แนะนำไปนะครับแนะนำไป เมื่อเราเข้ามาที่กล่อง 30 BUSD เนี่ยนะครับ หลังจากที่ ทีมงานของเราแนะนำนะครับ ก็จะมีคนตามเข้ามาในกล่องนี้นะครับ กล่อง 30 BUSD เนี่ยนะครับ ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ใครที่ขึ้นมาอยู่ที่อันดับหนึ่ง มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของวันนั้นนะครับ เราก็จะ ถูกผลักออกจากกล่อง 30 ไปสู่กล่องที่100นะครับ การถูกผลักออกจากกล่องนี้นะครับ จะทำให้เรามีรายได้ เป็นจำนวนตาม มูลค่าของกล่องนั้นนะครับ เราถูกผลักออกจากกล่อง 30 ไปที่กล่อง 100 เราก็จะได้รับ 30 BUSD เมื่อเราอยู่กล่อง 100 เราถูกผลักไปที่กล่อง 400 เราก็จะได้ 100 BUSD นะครับ เมื่อเราถูกผลักออกจากกล่อง 400 เราก็จะได้รับ 400 BUSD รวมทั้ง รายได้พิเศษให้อีก 600 BUSD นะครับ เมื่อเราถูกผลักออกจากกล่อง 1,500 เราก็ได้ 1,500 เมื่อเรา ไปอยู่ที่กล่อง 30,000 แล้วถูกผลักออกไปเราก็ได้รับอีก 30,000 BUSD นะครับอย่าลืมนะครับการ ถูกผลักออกไปก็เป็นผลจากการที่ทีมงานแนะนำนะครับ เราส่งเสริมให้ทีมงาน แนะนำต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ คะแนนเราก็จะมีสูงขึ้นทำให้เราถูก เป็นอันดับหนึ่งในแต่ละกล่องแล้วก็ถูกผลักออกไปนะครับ ถ้าเรารับอยู่ที่ 30,000 BUSD นั้นแสดงว่าเรา จบแผนที่2นะครับ ก็คือแผน Standard Reflex นะครับ เราจะมีรายได้อีก 32,030 BUSD หรือประมาณ 992,930 บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปกล่อง ที่1ของแผน Prime Reflux นะครับ แผนนี้ก็จะทำให้เรามีรายได้สูงขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าการเข้ามาในแต่ละกล่องก็คือเราทำแผนรันดาวนั่นเองก็คือเราแนะนำสมาชิกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับทำให้เรามีคะแนนสูงขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เข้ากล่องไปเรื่อยๆแล้วทีมงานเรา ก็เข้ามาในแต่ละกล่องก็ผลักเราออกไปกล่องต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าจาก 1,200 ไป 1,500 นะครับ เราก็จะได้ 1,200 BUSD จาก 1,500 ไปกล่อง 2,500 เราก็จะได้ 1,500 BUSD จากกล่อง 2,500 ไปกล่อง 25,000 เราก็จะได้ 2,500 BUSD จากกล่อง 25,000 BUSD ไปกล่อง 750,000 BUSD เราก็จะได้ 25,000 BUSD นะครับสังเกตไหมครับว่า แต่ละกล่องเนี่ยจะมีมูลค่าหลายเท่าขึ้นไปเรื่อยๆจาก 2,500 มา 25,000 ก็ 10 เท่า จาก 25,000 มา 750,000 ก็ 30 เท่านะครับเห็นไหมครับรายได้มันสูงขึ้นมหาศาลเลยนะครับ เมื่อจบ ในแผน Prime Reflux ตรงนี้ ท่านก็จะมีรายได้ทั้งหมด 780,200 BUSD เฉพาะแผนนี้นะครับ แผน Prime Reflux นี่นะครับ ส่วนแผน Standard ก็ 32,030 BUSD ส่วนแผน Rundown เนี่ยก็ไม่จำกัดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณแนะนำมากเท่าไหร่นะครับ แนะนำ3ก็ได้รายได้ตามนี้นะครับ แนะนำ4 5 6 7 8 9 10 ก็แนะมีรายได้มากขึ้นมากขึ้น อันนี้ไม่จำกัดเลยนะครับ แผน Rundown เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้สูงมากไม่จำกัดเลยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อยู่ในแพลตฟอร์มจะมีการเรียงลำดับให้ว่า ID เท่าไหร่ขึ้นมาที่เป็นอันดับ1 ID เท่าไหร่เป็นอันดับ2อย่างนี้นะครับ เราสามารถเปิดเข้าไปดูใน dashboard ในแพลตฟอร์มของเราได้นะครับ นี่จะเป็นเรียงให้ดูเลยนะครับว่ากล่องที่1มีใครบ้างกล่องที่2กล่องที่3กล่องที่4กล่องที่5มีใครบ้างนะครับ <coughs> อันนี้ กล่องที่1ของแผน Prime Reflux แผนที่3นะครับID 99 เข้าไปแล้วนะครับ มีคะแนน 713 คะแนนนะครับID 288 เข้าไปเป็นอันดับ2นะครับ ตอนนี้ก็ ไหลไปกันเยอะแล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ ID ที่ 30 นะครับ ID ที่ 30 แนะนำมา 5 คนนะครับ มีทีมทั้งหมด 1,096 คนนะครับ ID นี้ work นะครับ สปอนเซอร์ตั้ง 9 คนนะครับ รายได้ทั้งหมด 5,381 BUSD แล้วนะครับ ถ้าเรา เข้าไปแล้วเราก็จะเห็นนะครับ รีเวลต่างๆนะครับ รายได้จากการที่คนเข้ามา แล้วก็ ดูว่าในแต่ละ กล่องแต่ละกล่องเราไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ทีนี้เรามาย้อนดูที่ ในแต่ละกล่องเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารายได้เนี่ย มันมาจากการแนะนำนะครับ จากการแนะนำคน ต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราเข้ากล่องไป ทั้งอีก2แผนนี้นะครับ รายได้ มันสูงมากนะครับ ถ้าเราแนะนำไปเพียง3คนเนี่ยเราก็จะมีรายได้ถึง 398,619 BUSD นี่เพียง3คนนะครับที่เราแนะนำไป ถ้าเราแนะนำมากกว่านี้รายได้ก็จะสูงโดยไม่มีที่จำกัดเลยนะครับ ไม่มีเพดานเลยนะครับ ทีนี้แผน Standard เราก็มีรายได้ถึง 32,030 BUSD หรือ 900,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนแผน Prime Reflux นะครับ เราก็จะมีรายได้ถึง 780,200 BUSD หรือ 24 ล้านกว่าๆเลยนะครับ สังเกตนะครับรายได้รวมเพียงเราแนะนำ3คนนะครับ เราแนะนำ3คนเรามีรายได้ถึง 1,210,849 BUSD นะครับหรือ37ล้านบวกๆนะครับเพียงเราลงทุนซื้อแพลตฟอร์มตรงนี้เพียง 1,400 บาทนะครับหรือว่า30 BUSD พร้อม ค่าลงทะเบียนอีกนิดนึงนะครับ วิธีการเข้ามานะครับก็คือเราจะต้อง set wallet หรือเราเปิดกระเป๋า ที่เรียกว่ากระเป๋า Trust Wallet นะครับแล้วก็ เทรดเงินเข้าไปนะครับเอาเงินเข้าไปนะครับแล้วก็เอาลิงก์ของผู้แนะนำมาสมัครนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ชวนคนเข้ามาเรื่อยๆมันจะเข้าแผนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รับรายได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือกระเป๋า Trust Wallet นะครับ กระเป๋า Trust Wallet โหลดขึ้นมาแล้วก็หาเงินเข้ามานะครับเงินที่จะเอาเข้ามาก็เป็นเหรียญ BND แล้วก็เหรียญ Smart Chain นะครับได้มาจากไหน ก็ได้มาจากการซื้อเหรียญจาก Binance หรือว่า Satang Pro นะครับ ซื้อมาแล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปเท่าไหร่นะครับเหรียญ Binance เราก็จะซื้อมา30 BUSD ส่วน เหรียญ BND หรือ Smart Chain ก็เอาเข้ามาสัก 0.2 นะครับ 0.2 หลังจากนั้นเราก็ มีเหรียญอยู่ในกระเป๋าแล้วเราก็มาคลิกที่ DApp นะครับเนี่ยข้างล่างตรงนี้เนี่ยนะครับ DApp เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดช่อง search ขึ้นมาให้เราวางลิงก์ไว้ที่นี่นะครับ วางลิงก์ไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ คลิกเรียบร้อยนะครับมันก็จะผ่านไปแล้วก็เข้ามาในตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับในการที่เข้ามาครั้งแรกมามันจะเป็นวงกลมแล้วก็รูป Ethereum ให้เราคลิกรูปนี้ แล้วก็ มันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นมาให้เราคลิกคำว่า Smart Chain นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับจากเหรียญจาก Ethereum เปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็กด Register นะครับแล้วก็ทำตามที่เขาให้กดไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมรอช่วงจังหวะที่ อินเทอร์เน็ตกำลังโหลดกำลัง smart นะครับ กำลังทำธุรกรรมอยู่อย่ารีบร้อนนะครับ แล้วเราก็เข้ามาเสร็จเรียบร้อย พอเราเข้ามานะครับมันก็จะมีการให้เราเคลมกับเคลมเอา PRCT PRCT คืออะไร PRCT คือโทเค็นที่Prime Reflux ทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรอเข้าตลาด เว็บเทรดนะครับพอเข้าเว็บเทรดเราก็จะมีรายได้จากเหรียญนี้ด้วยนะครับ ลองนึกดูนะครับ แค่เริ่มต้นเราได้300 PRCT ถ้าเมื่อมันวันที่มันเข้าเว็บเทรดนะครับมันมี ค่าเพียง1ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ PRCT มีค่าเพียง1ดอลลาร์เท่านั้น ก็เอาค่าดอลลาร์มาคูณ300เห็นไหมครับกำไรมหาศาลเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรา สามารถที่จะ เข้าไปในกล่องที่1นะครับกล่องที่1แล้ว การแนะนำคนต่อไปเราจะมีรายได้ เราจะมีเหรียญ PRCT เพิ่มมาอีก 4,500 เหรียญนะครับ กลายเป็น 4,800 เหรียญนะครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละคนที่เข้ามาตอนนี้ก็ หลั่งไหลเข้าไปในกล่องที่1กันเยอะแยะแล้วนะครับ บุคคลเหล่านั้นก็มีเหรียญโทเค็น PRCT เนี่ย นับหมื่นหมื่นเหรียญแล้วนะครับ ก็ลองดูว่าพอเข้ากระดานเทรดเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเกิดมหาเศรษฐีขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นเพียง ของแถมนะครับ ส่วนรายได้ก็เกิดจากการที่เราทำตามแผนคือขยาย ชวนคนเข้ามาในแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนดูนะครับ เลื่อนดูว่า ของเราได้ ID อะไรนะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นไปข้างบน เลื่อนขึ้นไปข้างบน เลื่อนไปข้างบนนะครับ เราก็จะเห็นว่านี่ ID เราได้863ผู้สปอนเซอร์787อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ก็ไปหาเอา your referral link ที่จะแนะนำต่อไปนะครับ ก็กด copy link ตรงนี้นะครับ copy referral link นะครับ เอาไปให้คนที่เราอยากจะให้เขามีรายได้ หรือว่าเข้ามาร่วม ทีมงานกับเรานะครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะเวลาที่เราไปไหนไม่ได้ในสภาวะต่างๆที่โรคระบาดอย่างนี้นะครับ เราใช้เงินเพียง 30 BUSD ในการเข้าไป ใน แพลตฟอร์ม Prime Reflux นี้เราจะทำให้เรามีรายได้ถึง ล้าน BUSD นะครับ เป็นล้านล้านเลยนะครับ ล้านบวกบวกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถูกที่เราอยู่ถูกเวลานะครับ ความสำเร็จก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ ดูภาพเปรียบเทียบนะครับ รูปหมีกำลังยืนอยู่ที่น้ำตกนะครับ แล้วก็มีปลาพยายามว่ายทวนน้ำขึ้นมา กระโดดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ หมีก็งาบงาบเลยนะครับ หมีมันอยู่ถูกที่ถูกเวลา นะครับ ก็เลยได้อาหารกินง่าย ๆ ไม่ต้องออกล่าอะไรยากมากมายนะครับ เช่นเดียวกับคุณนะครับ เมื่อคุณมาอยู่ถูกที่ถูกเวลา ความสำเร็จในธุรกิจก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ เศรษฐกิจของคนก็จะไม่มีปัญหาต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะครับที่ได้ชมกันนะครับ